ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึก ผมไม่ถูกพี่
บอกไม่ถูก
ถูกบอกไม่ถูกพูด
เอาให้น้องคิดก่อนให้เต้ตอบมาให้เต้ตอบมาให้เต้ตอบมาโยนมาทางนี้เต้บอกโอ้โหเต้ยังคิดไม่ทันเลย
เต้ต้องหัดพูดลูกเชื่อพี่
เดี๋ยวนะขออนุญาต
เต้ต้องหัดพูด
ตอนที่รถออกไปอ่ะหนูรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ออกจากสนามศุภชลาศัยอ่ะมันก็เป็นคนละ feel มันเป็นคนละ feel กันกับตอนที่เรามาถึงอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนมาคอยส่งกลับอะไรแบบนี้
เพราะตอนนั้นจิตใจตุ้มๆต่อมๆเพราะแฟนดันไปเดินกับคนอื่นเนี่ยตอนนี้ ไอ้ที่หายไปนี่ไม่ได้หายไปเพราะว่าคนขอถ่ายรูปนะตาม
แล้วแบบว่ามีสาวๆมาขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแบบว่าอุ้ยแฟนเรามีแบบงอนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ไม่มีครับเขาเข้าใจครับ
นี่
เข้าใจ
สุดยอดมาก
คนก็เข้าใจไง
ใช่ส่วนของเรานี่มีแต่พวกสวนะ คือขอก่อนหน่อยได้ไหม ก็บอกได้สิ